ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่เณร คือไม่ต้องไปถามหรอกมันชัดเจนไม่ผิดหรอกน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ แต่ทีแรกญาติๆก็เหมือนกับเบรกอะค่ะ เบรกเพราะเณรตอนแรกนึกอยู่ตั้งนานจำแม่ไม่ได้ไม่เห็นกันนานไงคะ
นึกว่าเป็นน้องแม่
ใช่
เพราะใส่หน้ากากไง
ค่ะ
คือคลิปนี้กลายเป็นไวรัลนะ
ค่ะ
คือแม่เนี่ยไปทำงานไต้หวันตั้งแต่ลูก3 ขวบ
5 ปี 5 เดือนถึงได้กลับมาค่ะ เพราะว่าย้ายโรงงานใหม่ต่อวีซ่าใหม่
ลาพักร้อนกลับมาได้2 อาทิตย์ กลับมาอีกทีลูกโตเป็นหนุ่มน้อย แล้วจะมาหาลูกที่เป็นเณรน้อย ภาพที่ปรากฏก็คือ เด็กตอนแรกจำไม่ได้แต่พอใช่กระโดดเลย
ค่ะ อืม
กระโดดเลย
เนี่ยค่ะ
แล้วก็มีเสียงขอกอดได้ไหมแม่น่าดูสักทีหนึ่ง
เป็นผู้ใดนี่ นี่ได้แม่จอมอ่ะพี่อ้ายว่าแม่นั่นแม่จอม มาตั้งสิ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียว
กอดบ่ได้กอดแม่บ่ได้
มันไหนอ่ะ มันไหนล่ะ แม่จอมมั้ยมันไหนอ่ะ
นี่แหละฮะ นี่แหละครับ โอ้โหลูก3 ขวบนะ
ค่ะ
แล้วพอเห็นว่าเป็นแม่นี่จำได้นะ
ค่ะ
แล้วภาพที่น่าสนใจก็คือนี่แหละครับ เนี่ยมันแท้ๆบริสุทธิ์จริงๆยังมีสติขอกอดได้ไหม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
นี่ เรื่องนี้มีคนดูกันมากมาย คุณแม่เนี่ยบอกว่าคิดถึงลูกตลอดมานะไปทำงานต่างประเทศ ทั้งนี้ทั้งนั้น วินาทีที่เขามากอดอย่างที่บอกไปนี่แหละ เด็กเนี่ยบอกว่าขอกอดแม่ได้ไหมขอกอดครั้งเดียว ยายก็เลยบอกว่ากอดได้ไม่เป็นไรแม่ลูกกัน แล้วก็เกิดภาพกอด แล้วใครเห็นก็ต้องบอกเลยเนี่ยน้องไบร์ท
ก็ตื้นตันใจตามไปด้วยอะค่ะ
อีก2 วันจะต้องกลับไปทำงานต่างประเทศที่ไต้หวัน ก็ไม่รู้จะได้กลับมาอีกตอนไหนเนี่ย ตอนนี้น้องเขาเท้าไม่ปกตินะมันบวมป่วยเป็นโรคหลอดน้ำเหลืองและหลอดเลือดผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ต้องไปรักษาศิริราชเป็นประจำตามที่หมอนัด
ไหมที่แบบเณรยังอยู่ในชุดเณรแล้วมากอดเราอ่ะ
ก็คิดถึงมากกว่าค่ะค่ะ
อืม
มันคิดถึงอะค่ะ
ครับผม
คือตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
ค่ะ พอมาถึงแม่ก็ใส่แมสแล้วก็ใส่หมวกก็จำไม่ได้คิดว่าเป็นน้าเป็นน้องสาวเหรอค่ะ
คิดว่าเป็น เป็นอ๋อครับ
ค่ะพอมีน้องบอกว่าเนี่ยแม่กลับมาแม่จอมไม่เชื่อ
อ่าฮะ
ค่ะ <laughs> ไม่เชื่อว่าแม่กลับมา
อื ม ครับ
พอเปิดแมสเรา <laughs> แล้วก็เดินวนมา
<chuckles> ครับ
ขอกอดได้ไหมขอกอดครั้งหนึ่ง
ก็คือเณรขอกอดเรา
ใช่ค่ะ
อืมฮะ
ค่ะ
เข้าใจครับผมก็ <chuckles>
ค่ะ แล้ว อีก2 วันก็กลับแล้วค่ะ
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาอีกตอนไหนค่ะ
อื
อืม
มเต้นดีใจไหมครับที่แม่ได้กลับมาหาตรงเนี้ย <laughs> รักแม่ไหม
อันไหน
อืมค่ะ
อ้าว
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ
ใช่ไหมค่ะ
อ้าว
เต้นดีใจไหมครับที่แม่
ก็เป็นอันว่ากลับไปก็โทรศัพท์คุยกันแต่ไม่เหมือนได้กอดกันหรอก มันไม่เหมือนได้กอดกันนี่แหละ
ค่ะ
หลายคนไม่รู้ว่าคำว่ากอดคืออะไร ให้ดูภาพนี้ แล้วคุณจะรู้ว่ามันสำคัญกว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือกอด อ้าว ท่านผู้ชม ไม่ต้องอธิบายใช่ไหมพระไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหาค่ะคุณผู้ชมก็บอกว่าเณรน่ะกอดได้
พระก็ยืนยันหรือใครจะมีปัญหา
ค่ะ
จะได้ไปหยิบเอาหลายกรณีขึ้นมายังไม่เห็นมีปัญหาเลยแค่โลกติเตียน
ค่ะ
หลายเคสเลยนะ ซึ่งเรารู้สึกว่า มันติบ่อยไปสักนิดหนึ่ง เคสอื่นนะ อ้าว